แม่ค้าบ่นทั้งประเทศ ตลาดเงียบเกินเงียบกิ๊บนี่ แม่ค้าขายผักท่านผู้ชม นะเป็นขายพริกนะขายส่งพริก ส่งพริกส่งคะน้าส่งอะไรเขาก็ถ่ายคลิปมาให้เห็นว่ามันไม่มีคนเลยนะครับ นะ นี่ฮะสภาพเศรษฐกิจตอนนี้นะครับใกล้สิ้นปีใหม่แล้วบอกแม่ค้าบอกเงียบเกินทำไมมันเงียบอย่างนี้ นะไม่ใช่รายเดียวนะท่านผู้ชม เยอะมากใน TikTok นี้เยอะมาก โพสต์กัน หลายสิบรายเลย นะ แอดมินเอามาให้ดูเป็นแค่ตัวอย่าง นะ บางคนบอกแอดมินปั่นกระแสปั่นอะไรวะก็แม่ค้าเขาโพสต์เองอ่ะเขาจะมาปั่นอะไรวะ ฮะ ถามหน่อยที่มาปั่นอะไรวะ ปั่นตรงไหน นำเสนอเรื่องจริงปั่นตรงไหน นี่เป็นคลิปที่แม่ค้าเขาถ่ายเองนะแอดมินไม่ได้ไปถ่ายนะครับ แล้วแม่ค้าก็เขียนเนี่ยมันเงียบเกินเนี่ยแม่ค้าก็เขียนเอง แล้วก็ถ่ายลง TikTok ถ้าไม่เชื่อก็ไปเปิดดู TikTok ดูพิมพ์ไปเลยตลาดเงียบ นะพิมพ์ไปเลย แล้วก็จะเห็นเอง นะ แอดมินไม่ได้ปั่นนะ นี่มันคือเรื่องจริงที่สื่อใหญ่เขาไม่ค่อยนำเสนอตอนนี้ นะครับ สื่อตอนนี้เขาเรียกว่าใบ้กินกันหมด นะ สื่อก็มีแต่อวยรัฐบาล <laughs> นะสื่อก็ต้องอวยรัฐบาลอยู่แล้วใช่ไหมเพราะสื่อเขาโดน ถ้าไม่อวยรัฐบาลเดี๋ยว ไม่มีสปอนเซอร์ นะ เนี่ยนี่คือเรื่องจริงนะครับ นี่คือความเดือดร้อนของแม่ค้าจริงๆถ้าบอกว่าไม่เงียบนั้นก็ ไม่ใช่เพราะมันคือความเดือดร้อนของแม่ค้า ก็แม่ค้าเดือดร้อนก็ต้องเอามานำเสนอ นะ คนเดือดร้อนไอ้พวกแสดงก็ยังจะบอกไม่จริงปั่นกระแสเขา อะไรวะ โอ้ นะครับ นะแทนที่ว่าเอ้ยจะช่วยกันนำเสนอช่วยกัน สนับสนุนแม่ค้าไปซื้อหน่อยที่เงียบก็ไปซื้อหน่อยอย่างเงี้ย อันนี้ก็ยังจะมาลั้นจะมาเถียงอยู่นั่นแหละนะปั่นกระแสปั่นกระแสมันนะ โอ้ เถียงเพื่ออะไรพี่ชาบเถียงเพื่ออะไร ฮะ มันเงียบก็คือเงียบจริงๆนะ เนี่ยฮะโอ้ <laughs> ผักเผือกนี่ขายไม่ได้เลยกองเต็มเลยหน้าหนาวนี่ผักยิ่งออกเยอะด้วย นะ คนมันไม่มีกำลังซื้อไงฮะคนมัน เงินหายไง เนี่ยนะนี่แค่อยู่ไม่ถึงปีนะอุ๊งอิ๊งอ่ะนะหนักขนาดนี้ เดี๋ยวเจอปีต่อไปนะหนักกว่านี้วิกฤตกว่านี้ สงครามโลกอะไรก็กำลังระอุระอุใช่ไหม เดี๋ยวเจอหนักกว่านี้นะครับข้าวยากหมากแพง นะ เดี๋ยวแบบต้องเจอผลกระทบ แบบในวง กว้างกว่านี้เดี๋ยวแม่ค้าก็เริ่มบ่นเยอะขึ้นเรื่อยๆเดี๋ยวก็เห็นเอง นะครับเงียบมาตั้งแต่ยุคเศรษฐาแล้วนะเงินหมื่นก็ไม่ช่วยกระตุ้นอะไร นะเดี๋ยวก็เงียบต่อไปนะเดี๋ยวได้รู้เดี๋ยวได้รู้ เดี๋ยวได้รู้ฤทธิ์อุ๊งอิ๊ง นะพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้จะตายกันหมดทั้งประเทศแล้วตอนเนี้ย นะครับบ่นเหมือนกันทั้งประเทศแล้วนะ เดี๋ยวได้รู้ฤทธิ์นะ <laughs>
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ